สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวนะคะ จะเป็นหม้อดินเผานะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาค่ะ หรือเราเรียกกันว่าหม้อดับถ่านนะคะ เป็นงานปั้นมือนะคะ เครื่องปั้นดินเผาค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบทำอาหารนะคะ เมนูต่างๆ แล้วทำด้วยเตาถ่านนะคะ แล้วใช้งานเสร็จแล้วในเตาถ่านยังเหลือนะคะ ไม่รู้จะจัดการกับถ่านอย่างไรนะคะ เพราะว่าเราเอาไปวางไว้เดี๋ยวก็จะปลิวเป็นเชื้อเพลิงทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ได้ เราก็สามารถใช้หม้อแบบนี้นะคะ เป็นที่เก็บเชื้อเพลิงที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะใครสนใจนะคะ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลก ชื่อร้านหนูตั้งใจรวยค่ะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 065-789-4935 นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าจ๋า ร้านเราจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผากรอบรูปภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ย แล้วก็กระถางดินเผามีให้เลือกเยอะ แล้วก็งานตกแต่งบ้านนะคะ ของตกแต่งบ้านที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาเราก็มีเยอะนะคะ กรอบรูปของที่ระลึกนะคะ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยปรับแก้ฮวงจุ้ยลองเข้ามาดูที่ร้านเราก่อนได้เลย เดี๋ยววันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ